อะไรอ่ะ <laughs> มาสิครับผมผมยืนรอนานแล้วทำไมผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะเห็นไหม
ทำไมตอนซ้อมมันไม่เป็นอย่างนี้นี่นะเราจะ
วอร์ม
ดู
ตายกันหมด เราจะตายกันหมดทำไงดี
อ้าวช่วยด้วยอ้าว
อะไรครับเนี่ย
โอ้ไม่
อ้าวความหวังของหมู่บ้านได้จากเราไปแล้ว
โอ้
ด่านนี้
นั่นนี่เหรอ
เดี๋ยวนะคุณคุณด่านนี้เหมือนเหมือนเหมือนเคยเห็นที่ไหนคุณคุณ
อืมนั่นสิ
เดี๋ยวผมช่วยสร้างทางนะครับนี่นี่
ซนน่าก็จะสร้างทาง
คนดีมากๆคนดีมากๆ
โอเค
สร้างทางแบบมีทรายโอ้ยมันไม่กลางช่องอ่ะ
มันไม่กลางช่องคืออะไร
จะสร้างไว้ตรงนี้
อ้าว นี่
อย่าไปบ้าถ้าไปบังทำไมล่ะครับ มันไปได้ไหมเนี่ย
มันไปได้มันไปอ้า
เรียบร้อย
ไปไปไม่ถึงเลย
โอ้
มันไปได้ เพราะแกะบินได้ครับ
ทำไม
ผมผ่าน
เอ้ย
เพราะเกมรักผมครับ
ลูเซียจะเอาอันนี้
โอเคเลย
ต่อยเลย
อืมมันต้องขึ้นบันไดมันต้องขึ้นหืม เฮ้ยอะไรอ่ะ ลาก่อนคุณโซน่า
โอ้ยเห็นไหม
ไปไงดีไปยังไงดี
โซน่าบอกแล้วว่าโซน่าแพ้แน่
ไปยังไงดี
ไปกระโดดมานี่ครับกระโดดมาเลย
ไม่ดูด
ไม่มีใครทำร้ายกันอยู่แล้ว
ไม่มีเลยไม่มี
โดดมาเลย โดดมา
แทบ
ทำไมกัน ทำไมไม่มา มาสิครับมาสิครับ
ก็คือโซน่า
คุณนูเนียคุณคุณคุณนูเนีย
แค่แบบว่า
เดี๋ยวนะ
แสดงให้ดูว่าตกแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อรอบรอบนี้น่าจะ
ใช่ค่ะ
warm ใช่ไหมครับ warm warm
ใช่ใช่วอร์มวอร์ม
warm warm กันสองคนแล้วเนี่ย
วอร์มแบบกำหมัด
มาสิครับผมผมยืนรอนานแล้วทำไมผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะเห็นไหม อะไรครับเนี่ยอันนี้คือ warm กันเหรอไม่ได้ทำ
ทำไมตอนซ้อมมันไม่เป็นอย่างนี้นี่นะ
วอร์ม
ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะครับ
โอ้โห
โอ้ยอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้อะครับไม่รู้ใครตั้งด้วยผมไม่รู้
โอ้
ผมกด บี ก่อนเลยแล้วกัน
โดดไปยังไงล่ะนี่
เอาไว้
ไม่ไม่เห็นภาพ
ทำอะไร
ผมกดบีไปแล้ว
มันต้อง
มัน
ถ้าเราเข้าไปเราจะตาย
มันต้องมีหนทาง
เราเข้าไปเราจะตาย
มันไม่
เราจะตายกันหมด
ดู
เราจะตายกันหมดทำไงดี
อ้า ช่วยด้วยอ้า
อะไรครับเนี่ย ไปเลยไม่เห็นน่ากลัวเลยมันก็แค่อะไรดำๆ
โอ้แบะ ไปเลยคุณโนเนียไปเลย slow motion แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โจกยังไงก่อนอันนี้ เออเอะ
อันนี้รอดอันนี้รอด รอด
อ๋อ เออ
แล้วก็เข้าปืนใหญ่ครับเข้าปืนใหญ่
เข้าอีกแล้ว เข้าแล้วไปไหน
เข้าปืนใหญ่
โอ้ เอ้า ติดลูปแล้ว
เอ้า
โอ้ย โอ้ไม่
อ้าวความหวังของหมู่บ้านได้จากเราไปแล้ว เราทำยังไงกันดี
สักที่
คุณโนเนีย ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณโนเนียนะ
หมดแล้ว
ทำไมถึงทำไม
อ้าวเราไม่ได้นัดกันชนะเหรอ ลูเซียนึกว่าคุณโซน่าจะแบบว่าไปแล้วก็แบบว่าให้ลูเซียให้ลูเซียฆ่าตัวตายซะอีก
อ้าว ไม่ใช่โซน่าโซน่าจะกด
ตายทั้งคู่
บีแล้วจะให้คุณโนเนียไปต่อ